ในปัจจุบันการทำอาชีพไม่ได้มีแค่อาชีพที่เราคุ้นเคยกันอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญในชีวิต ดังนั้นเราจะเห็นอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกม
แดกโชว์แล้วกูเข้าโชว์ด้วย ไม่
โดยหนึ่งในนั้นก็คือ game caster หรือที่คนในวงการเกมเรียกกันติดปากว่านักแคสเกม เป็นอาชีพที่ใครหลายคนในปัจจุบันใฝ่ฝันอยากจะเป็น เพราะอะไรก็คงจะเดาไม่ยากนะครับ มันจะดีแค่ไหน ถ้าเราได้เล่นเกมที่เราชอบ แถมยังสามารถทำเงินจากมันได้อีกด้วย รวมถึงยังมีโอกาสสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จัก สร้างผู้ติดตามได้มากยิ่งขึ้น หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนเป็นดาราในวงการเกมนั่นเองครับ แต่การจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น หรือมีรายได้เข้ามา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ามันต้องใช้ทักษะการพูด การสื่อสาร การ entertain ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงการตัดต่อวิดีโอ เพื่อให้คลิปวิดีโอการแคสเกมของเราดูสนุกและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะในประเทศไทยของเรานั้นจริง ๆ แล้วปัจจุบันมีนักแคสเกมเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงที่อาชีพนี้กำเนิดขึ้นมาใหม่ๆ หรือประมาณ 10 ปีที่แล้ว คนที่เราคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี และอยู่จนถึงปัจจุบันก็คงจะหนีไม่พ้นเอก Heartrocker ที่ถือได้ว่าเป็นนักแคสเกมคนแรก ๆ ของประเทศไทย และยังเป็นขวัญใจมหาชนมาอย่างยาวนาน
ผมเอก Heartrocker นะครับ
วันนี้ยืนหนึ่งจะพาไปดูกันครับว่ากว่าจะมาเป็นเอก Heartrocker นักแคสเกมขวัญใจมหาชนได้ เขามีจุดเริ่มต้นอย่างไร และต้องผ่านอุปสรรคมาอย่างไรบ้างครับ ย้อนกลับไปในปี 2012 เอก Heartrocker เริ่มเข้าสู่วงการ YouTube โดยการนำคลิปวิดีโอจากซีรีส์หนังการ์ตูนในยุคนั้นมาพากย์เสียงใหม่ให้เป็นแนวของตัวเอง และนำไปลงในช่อง YouTube ที่ชื่อว่าปลายเตียงฟิล์ม แต่ทว่ากระแสตอบรับในตอนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเข้าถึงต่างๆ มันยังไม่สะดวกสบายเท่าปัจจุบันนี้ครับ คนจะเลือกดูคลิปที่เข้ากับสังคมณตอนนั้นมากกว่า หรือถ้าแนวตลกก็คงจะเป็นตลกล้อเลียน ดังนั้นการทำคลิปพากย์เสียงเนี่ยมันก็คงจะดูเหมือนเฉพาะกลุ่มจนเกินไป ก็เลยทำให้ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว เอกก็ยังทำคลิปพากย์ของเขาไปเรื่อยๆ จนมีแฟนคลับและผู้ติดตามประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้มากมายอะไรนะครับ จากนั้นต่อมาเอกก็ได้เปลี่ยนจากการพากย์หนังหรือการ์ตูนมาเป็นการเล่นเกม และพากย์เสียงลงไปด้วย พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็น Heartrocker โดยเกมแรกที่เอกเริ่ม cast ก็คือ Scribblenauts Unlimited ในวันที่ 4 ธันวาคมปี 2012 และด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์การพากย์ตลกโปกฮา
อัศวินกล้วยทอดผู้ผดุงความยุติธรรม
บวกกับที่ว่ายังไม่ค่อยมีใครทำแนวนี้สักเท่าไหร่ครับ ก็เลยทำให้การตอบรับนั้นดียิ่งขึ้น และสร้างผู้ติดตามได้มากมายในเวลาอันสั้น แต่ทว่าหลังจากมีผู้ติดตามเยอะขึ้น และกำลังไปได้ดีในเส้นทางนี้ อยู่มาวันหนึ่ง ช่อง Heartrocker ของเขาก็โดนแฮ็กซะอย่างนั้นแหละครับ โดยในยุคนั้นต้องบอกเลยว่าการโดนแฮ็กเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะแก้ไขและนำกลับมาได้ เอก Heartrocker ก็เลยตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยการเปิดช่องใหม่ในวันถัดไป หลังจากโดนแฮ็กโดยใช้ชื่อเหมือนเดิมว่า Heartrocker และการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในครั้งนี้ มันก็เลยทำให้ตัวเขาประสบความสำเร็จในเส้นทางนักแคสเกมมาจนถึงปัจจุบัน แต่ทว่าก็ยังมีดราม่าของพี่เอกและน้องๆในกลุ่ม แต่เหนือสิ่งอื่นใด นอกจากการตัดสินใจที่ฉับไวแล้ว ก็คือแฟนคลับหรือผู้ติดตามของเขา ที่ย้ายจากช่องเก่าที่โดนแฮ็กไป มากดติดตามในช่องใหม่ของเขา หรือเรื่อง sexual harassment ที่ณปัจจุบันเรื่องนี้ยังคงเป็นที่พูดคุยของสังคมอยู่ แต่ด้วยพลังของแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอด ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนให้เอก Heartrocker ได้มุ่งไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จนั่นเองครับ ปัจจุบันช่อง Heartrocker ได้มีการสร้างสรรค์ผลงานและคอนเทนต์ดีๆ มากมายมากกว่า 10 ปี มีผู้ติดตาม 7.89 ล้าน Subscribe และยอดวิวรวมมากกว่า 2,785 ล้านวิว และก็ยังคงมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนว่าคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการเล่นเกม ไม่มีใครไม่รู้จักนักแคสเกมอันดับต้นๆของเมืองไทยที่มีนามว่าเอก Heartrocker แน่นอนครับ